สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา แกะกล่องของฝากจาก เอฟ ซี นะครับผม ก็มีด้วยกันสามกล่องนะครับวันนี้ ก็เป็นของคุณ อาชิรสวัสดิ์นะครับผมก็ท่านได้ส่งมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้างในไปลุ้นด้วยกันครับผม ไปกันเลยครับผม นี่ก็ กินเองชงเองนะครับผมเพราะว่าแม่บ้านมาอยู่นะครับเพราะว่า ไปเกี่ยวข้าวก็ต้องตากข้าวด้วยนะครับผม แล้วก็เด็กๆก็ ไม่อยู่นะครับก็ได้ไปส่งเด็กไว้แล้วครับเมื่อวานนะครับผม พ่อใหญ่ก็กินอาหารอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับกล่องแรกก่อนครับผม กล่องไหนก่อนเนาะ กล่องนี้ก่อนเนาะ ก็จะ ยากหน่อยนะครับเพราะว่าคนเดียวนะครับผมมีคนถ่ายให้นะครับ มีดจะไม่คมเนาะ มีดใหม่ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามีดไม่คมนะครับ ได้แล้วครับโอ้โห ลุ้นด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับผม โอ้ครับนี่ครับ จะเป็น ปลาเส้นปรุงรสนะครับผม นี่ครับ ครับโอ้สีชมพูนะครับผมนี่ ครับ กล่องแรกนะครับ เรามาดูกล่องที่สองกันนะครับผม โอ้ เหมือนกันนะครับผมแต่คนละรสนะครับผมปลาเส้น คนละรสนะครับผมนี่ครับ เต็มกล่องมาเลยนะครับผม ครับปลาเส้น จัมโบ้นะครับ จัมโบ้พิษ ครับนี่ รสบาร์บีคิวนะครับ อันนี้เป็นซองสีชมพูนะครับรสปูอัดนะครับนม รสปูอัดนะครับผม เสร็จแล้วสองกล่องครับผม เดี๋ยวจะมาดูกล่องที่ สามกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับกล่องที่สามนะครับ กล่องที่สามครับโอ้ อาหารทะเลนะครับผมนี่โอ้มีแต่อร่อยๆทานเลยนะครับผม นี่นะครับ ปลาหมึกนะครับ กูบอกเอฟเลยนะครับผม โอ้ครับนี่ครับปลาหมึกครับ สองห่อ สามห่อ สี่ห่อครับผมโอ้ ของอร่อยทานเลยนะครับ ก็มีปลาหวานนะครับ ปลาหวานครับ ปลาหวาน สี่ห่อเหมือนกันนะครับผมนี่ โอ้อันนี้ใส่เทปมาครับสองตัวครับผมนี่ เทปมาครับ ครับนี่ครับ ปลาหวานก็สี่ห่อครับผม ปลาหมึกก็ สี่ห่อนะครับนี่นะครับ นะครับปลาหมึกสี่ห่อนะครับผม ก็เปิดเสร็จแล้วนะครับส่วน ปลาเส้นนะครับผมท่าน บอกไว้ว่าให้แบ่งเด็กๆกินนะครับผมเดี๋ยวก็ ผมก็จะเอาไปแบ่งเด็กๆกินกันนะครับผม ว่า จะมีใครบ้างครับผม คอยติดตาม ไปดูด้วยกันเลยครับผม ครับคนแรกก็จะเอามาฝากน้องฟูจินะครับผมเป็น ปลาเส้นนะครับผม ให้กับน้องฟูจินะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม ต่อไปแล้วก็จะแบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ครับบ้านต่อมาก็แบ่งให้กับ บ้าน ของควานพลายสมัยนะครับควานสมัยนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็แบ่งกันกินนะครับผม
เอฟ ซี นะคะ
ครับผม ครับบ้านหลังที่สามก็ เอามาฝาก เจ้าหมูเบนนะครับผม บ้านหลังแรกก็ฟูจิบ้านหลังที่สองก็ควานสมัยครับ หลังที่สามก็จะฝากหมูเบนครับโอ้หมูเบน นอนอยู่ในรังเหมือนลูกหมาเลยครับผม
แมว
ถึงแมวเลยครับดูครับ
ลูกหมูนะครับลูกหมู
โอ้ นะ เอฟซี
ครับ
ของฝากครับผมแบ่งปันกันครับ
ก่อนนะ
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับ
อ่าชอบไหม
ชอบชอบครับ
อ๋อชอบกินเยอะครับผม
แกะกินโชว์ซิ
แกะกินในซีดูสิอร่อยไหม
เดี๋ยว
ต้องหาต้องแกะ
หรืออะไรแกะไม่ได้
ไม่มีแรง
เมามาตัวปูบอกว่าขอด้วย
อ๋อน้องหมา อร่อยไหมครับ
ขอด้วย
อร่อยไหม
เลยครับ
เอออร่อยครับ เดี๋ยวลูกจะเอาไปฝากบ้าน
มันไหนอีก
บ้านของควานพจน์นะครับผม
อยู่ไหมบ้านคนน่ะ
อยู่ไหม อยู่ไหมเบน อยู่ไหมเห็นรถจอดอยู่อ่ะ โอ้ครับอยู่ครับ แบ่งปันครับผม
สวัสดีครับ
เอฟซีว่าให้แบ่งปันเพื่อนบ้านกินเอาขนมมาฝากน้องแนนน้องแนทครับผม
อะไรครับโอ้ขอบคุณมากๆครับ
เป็นปลาเส้นครับผม
ขอบคุณมากๆครับก็ขอเอฟ
ครับผม
ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม
ที่มีน้ำใจแบ่งให้ชาวช้างนะครับ ขอให้รวยๆครับขอบคุณควานเลนด้วยครับที่เป็น
ครับ
สะพานบุญนำมาส่งครับ
ครับผม ยินดีครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ทองคำหายไปไหนเพน
ทองคำอยู่ในป่าครับช่วงนี้เป็นช่วงอดอาหารครับ
โอ้
ลดน้ำหนักครับ
ลดหนัก ของผมลดไม่ได้นะครับผม
ต้องต้องลดครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ไปไปเที่ยวกับเขาครับ
อ๋อ
กลัวตกมันครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะจะอยู่หรือเปล่าครับก็ทำไปงั้นแหละครับลดไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าความจริงจะ
ครับผม
จะจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ลองดูก่อนครับ
ครับผม
ครับผม
ครับแล้วก็
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วส่วนที่เหลือก็ จะไปแบ่งลูกๆที่บ้านด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับผมที่รักและเอ็นดู ครอบครัวพลายทองเงินของเรานะครับผม ครอบครัวพลายทองเงินของเราไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับผม มีแต่คำอวยพรนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ รวยแล้วรวยอีกนะครับผม รวยแบบไม่มีกำหนดนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ และก็กดติดตามในช่องพลายทองเงินนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากเข้ามาดูกันเยอะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ผมครับเร็วพ่อใหญ่ข้าวหน่อย เสียง ข้าวหน่อย โอ้ใครมีเสียงครับผม